ขายบ้านสวยพร้อมอยู่นะครับ เนื้อที่เยอะคุณผู้ชม สองไร่สองงานนะครับ บรรยากาศรีสอร์ท สองไร่สองงานนะครับ ให้บ้านมาถึง สาม หลัง และในพื้นที่นะครับ จัดสวนไว้เต็มพื้นที่ มีทั้งพันไม้ต่างๆ ไม้ยืนต้น ต้นใหญ่ๆ ต้นกลาง ต้นเล็ก รวมถึงบ่อปลาคาร์ฟ สระว่ายน้ำ ร้านพื้นที่สำหรับทำร้านอาหาร ร้านกาแฟได้ด้วยนะครับ หลังนี้เขาแบ่งขายมาจากตัวพื้นที่รีสอร์ทขนาดใหญ่นะครับ จัดมาเป็น ส่วนที่สองไร่สองงานนะครับ ให้เป็นเต็มพื้นที่ตรงนี้เลย ตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูรายละเอียดภายในอย่างละเอียดเลยนะครับคุณผู้ชม ด้านหน้านั้นติดกับถนนลาดคอนกรีตทางเข้าออกนั้นสะดวก อยู่ในเขตของสันทรายนะครับคุณผู้ชมการเดินทางนั้นสะดวกนะครับ จากตัวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ไปประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาที อยู่ในเขตชุมชนบรรยากาศดีโซนนี้บ้านของชาวต่างชาตินั้นเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของรีสอร์ทนะครับที่แบ่งขายออกมา ฉะนั้นคุณผู้ชมมีเพื่อนบ้านหลังใหญ่ๆ และสามารถประกอบกิจการได้นะครับสำหรับหลังนี้นะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูให้ทั่วพื้นที่เลยนะครับ มาครับคุณผู้ชม หลังนี้นะครับเป็นบ้านสไตล์รีสอร์ทนะครับ ให้บ้านมาถึง สาม หลังนะฮะ เนื้อที่ สอง ไร่ สอง งานนะครับ ขายเพียง เก้าล้านห้าแสน บาทเท่านั้น ซึ่งพื้นที่ส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เจ้าของตัดส่วน สองไร่สองงานนี้ออกมานะครับ ซึ่งสอง สองไร่กว่านี้นะครับ ก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟใหญ่ๆ การจัดสวนต่างๆทุกอย่างนั้นครบนะครับ มีบ้านหลักเป็นบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลัง แล้วก็บ้านหลังเล็กที่เป็นห้องรับรองอีกสองหลังนะครับ เมื่อก่อนนั้นเป็นกิจการรีสอร์ทนี่แหละนะลักษณะการตกแต่งการก่อสร้างนะครับ ผสมผสานนะฮะ มีความเป็นสไตล์รีสอร์ทคุณผู้ชม ผมว่าสวยนะบ้านหลังนี้ เพราะว่าเขาทำไว้ดีนะครับ ผสมผสานแล้วผสมผสานระหว่างงานไม้กับงานปูนนะครับ แล้วก็พวกงานไม้เนี่ยมันจะมีทั้งไม้แท้ แล้วก็เป็นงานปั้นนะฮะ บางส่วนที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ก็อาจจะเป็นเป็นงานปั้นที่เลียนแบบไม้นะครับ ซึ่งผมว่าเจ้านี้เขาทำถึงมากนะ ทำได้เหมือนมากบางบางจุดบางอันเนี่ยเราแยกแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นงานไม้ปลอมนะฮะคุณผู้ชม สำหรับบ้านหลังใหญ่นะฮะเป็นบ้านที่ มีความโอโถงกว้างขวางนะครับ ซึ่งลักษณะของห้องเนี่ยจะเป็นห้องใหญ่ๆเลยนะครับ ก็แบ่งพื้นที่โซนนั่งเล่นมุมพักผ่อนต่างๆไว้ครบนะฮะคุณผู้ชม เวลาที่เราอยู่ในบ้านนะครับ เรามองออกไปทุกๆพื้นที่ของรอบๆบ้านนั้น เขาจะจัดสวนที่มีบรรยากาศที่แตกต่างกันไป ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มต้นไม้ใหญ่นะครับ ทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะมีทั้งงานสวนงานหินผสมผสานกันไปนะครับ โดยเฉพาะบ้านหลังหลักอันนี้นะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่แบบอยากได้บรรยากาศสบายๆอยู่แบบ ในวันที่เราเบื่อๆแล้วเราอยู่ในบ้านเนี่ยได้ทั้งวันนะครับ และที่สำคัญหลังนี้บรรยากาศเงียบสงบนะฮะ อยู่ในตัวอำเภอสันทรายนะครับ แต่ว่าข้อเสียของหลังนี้คือถ้าหากคุณผู้ชมเดินทางเข้าเมืองทุกๆวันนะอาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าของตัวบ้านเขาจะอยู่ไกลนิดนึงนะฮะ แต่ว่าอยู่ใกล้กับมหาลัยแม่โจ้นะ จากมหาลัยแม่โจ้ไปก็ประมาณสิบนาทีไม่เกินนี้นะครับ ขับรถไปแป๊บเดียวนะฮะ แต่ถ้าหากจะเข้าในเมืองอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าทางเข้าออกนั้นจะ แคบนิดนึงนะครับคุณผู้ชม จากพื้นที่ในโถงนะครับออกมาโซนนี้นะฮะเป็นโซนห้องครัวนะครับคุณผู้ชมซึ่งจะอยู่บริเวณหลังบ้านนะฮะครัวก็กว้างๆเลย เป็นหลังที่พร้อมอยู่เลยนะฮะคุณผู้ชม ผมว่าทำยากนะ ถ้าลักษณะการตกแต่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าช่างที่ไหนเขาจะทำได้นะครับ โดยเฉพาะงานปั้นนะฮะงานพวกงานไม้ต่างๆนะครับ ระหว่างงานไม้ผสมผสานกับตัวงานปูนเนี่ยทำค่อนข้างยากนะฮะ มีแหละก็อาจจะมีคนที่ทำได้นะครับ แต่ว่าส่วนน้อย และการที่เราจะต้องใส่ไอเดียใส่ความคิดเข้าไปนะครับ เพื่อจะได้บ้านลักษณะนี้ออกมาก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ จุดนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำเป็นห้องพักผ่อนได้นะครับ ซึ่งต่อเนื่องมามีห้องน้ำในตัวตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเป็นห้องน้ำสำหรับแขกไว้ใช้ในบ้านนะครับคุณผู้ชม ตัวส่วนของห้องนอนนั้นจะอยู่ชั้นบนนะครับ เดี๋ยวเราเลยขึ้นไป อ่าก็จะมีบันไดทางขึ้นนะครับ ข้างนอนเป็นห้องนอน ข้างบนนั้นเป็นห้องนอนนะฮะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ อากาศที่นี่เย็นนะฮะ แล้วก็โซนนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือบ้านชาวต่างชาติจะอยู่เยอะนะครับคุณผู้ชม ถ้าได้ลองไปนะเราจะเห็นเป็นบ้านไซส์ใหญ่ๆรีสอร์ทต่างๆนั้นจะอยู่ค่อนกับทางนี้ เพราะว่าโซนนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้กับภูเขานะครับ ภูเขาฝั่งของสันทรายนะฮะ ฉะนั้นก็จะมีกลุ่มที่อยากจะได้ สร้างบ้านแบบแบบ บ้านพักตากอากาศบ้านในวัยเกษียณนะครับ โซนนี้เงียบสงบแล้วก็ใกล้ภูเขาอากาศจะเย็นกว่าในเมืองนะครับ ข้างบน เป็นห้องนอนใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม หลังนี้เป็นบ้านสองชั้นนะครับ อีกสองหลังนั้นเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ เนี่ยคุณผู้ชมมองลอดหน้าต่างไปปุ๊บนะ ก็จะเจอเป็นพื้นที่สวน ซึ่งถ้า เราไม่ได้สังเกตดีๆนะ เสมือนภาพวาดเลยคุณผู้ชม พื้นที่สวนของเขาก็จัดตกแต่งไว้ครบดูแลง่ายดูแลสะดวกนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปทำเองนะคุณผู้ชม ถ้าทำเองเนี่ยเผลอๆอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่างานสวนนี่ใช้งบเยอะเหมือนกันนะครับ กว่าจะหาพวกต้นไม้ต่างๆ การจัดวาง แล้วก็การจัดสวนนะครับ แล้วปลูกใช้เวลาอีกนะ กว่าจะครบประมาณนี้ เนี่ยเสน่ห์ของห้องโถงตรงนี้คือไอ้ตัววงกลมตรงนี้แหละ ความสูงนี่ประมาณสองเมตรเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้เล็กๆนะ เราเห็นอย่างนี้อาจจะเห็นว่าเล็กนะครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูในโซนของด้านหลังกันต่อนะครับ ซึ่งหลังนี้เนี่ยด้านหน้าของเขาจะติดกับถนนคอนกรีตนะครับคุณผู้ชม ในส่วนที่แบ่งขายออกมานะครับ ถ้าเราเข้าจากถนนลาดคอนกรีตด้านหน้านะครับ เข้ามาก็จะเจอเป็นแนวทางรถนะฮะ ซึ่งโรยด้วยหินกรวดนะครับ แล้วพื้นที่ตรงป่าตรงนี้แหละนะครับ คือจุดทางเดินทางเข้าตามบ้านหลังต่างๆนะครับ เข้ามาก็จะเจอพันไม้ต่างๆที่จัดไว้อย่างสวยงามบรรยากาศนั้นร่มรื่น พื้นที่นะนอกเหนือจากบ้านสามหลังนี้แล้ว คุณผู้ชมสามารถสร้างเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ได้อีกหลายหลังเลยนะฮะ ทำเป็นกิจการรีสอร์ทต่อก็ได้นะครับ ถามว่ากิจการเดิมเขายังอยู่ไหม ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้แค่ส่วนที่แบ่งขายออกมาเท่านั้นนะคุณผู้ชม จริงๆแล้วใหญ่เยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ บรรยากาศต่างๆนะ ตามที่คุณผู้ชมเห็นดินเลยนะครับ ร่มรื่นทั้งวัน มีระบบน้ำระบบไฟทุกอย่างไว้ครบนะครับ ด้านหน้าก็ติดถนนคอนกรีตกว้างขวางยาวๆเลย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเปิดทางเข้าได้ สองทาง สามทางตามสบายนะครับ ในส่วนของตัวสระว่ายน้ำเขาออกแบบมาว่ายก็ได้ แล้วก็ทำมาเป็นลักษณะน้ำตกด้วยนะครับ กลิ่นอายบรรยากาศรีสอร์ท บ้านหลังเล็กๆที่อยู่บริเวณริมสระว่ายน้ำและกลางสวนนี้นะฮะ อันนี้ก็มีการตกแต่งไว้อย่างดีเลยคุณผู้ชม ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ย้ายเข้าอยู่ได้เลยนะฮะ สายรักต้นไม้ไม่ควรพลาดนะกับบ้านหลังนี้ สระนี่เติมน้ำเข้าไปก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะฮะ รอบๆสระริมๆทางเดินต่างๆนะก็มีพื้นที่ที่นั่ง นั่งชิลๆนะครับ หรือจะทำเป็นพื้นที่บาร์บีคิวกลางสวนนั้นย่อมได้เช่นกันนะครับ ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องว่างๆนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมปรับเป็นร้านอาหารร้านกาแฟเล็กๆได้นะครับ ปรับพื้นที่ต่างๆเสริมโต๊ะเข้าไปก็ใช้งานได้เลยนะฮะ ตัวสระนั้นเป็นรูปทรงมนทรงโค้งต่างๆนะครับ ตามแนวของตัว พื้นที่นะฮะ เขาไม่ได้ออกแบบมาเหลี่ยมซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าต้องการความ smooth ความอ่อนช้อยนะฮะ แล้วก็กลมกลืนกับธรรมชาติด้วยนะครับ มุมนี้แหละฝั่งด้านขวาตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ทำเป็นลานได้นะคุณผู้ชม จุดที่นั่งต่างๆก็จัดเรียงตามมุมต่างๆของพื้นที่ได้นะครับ ไม่มีปัญหา หรืออาจจะปรับห้องนี้ทำเป็นห้องนอนเล็กๆอีกห้องก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ประสงค์เลยห้องนี้คุณผู้ชม แต่ตัวห้องนอนจริงๆของเขานี่สวยนะ สวย นี่มีห้องน้ำไว้ครบนะครับ น่ารักเชียว แปลกตาดีนะครับ แปลกตาดี เราเดินมาทางนี้ข้ามสะพานไปนะครับ ก็จะถึงห้องนอนเล็ก ตัวหลังใหญ่ที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่นั้นอยู่บริเวณด้านหน้านะครับคุณผู้ชม ดูพื้นที่ของเขานั้นทำไว้สวย เนี่ยบันไดตรงนี้แหละ ไอ้ไอ้ ตัวสะพานตรงนี้แหละครับ เป็นสะพานโค้ง แล้วมุมนี้นะคุณผู้ชมผมย้อนดูนิดนึงตรงนี้เป็นน้ำตกนะครับ เวลาเปิดระบบน้ำปุ๊บเนี่ย น้ำจะเป็นน้ำตกไหลเข้ามาในสระ แล้วก็ไหลตกไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเป็นระบบกรองที่วนขึ้นมานะครับ วนขึ้นมาเป็นน้ำตกอีกทีหนึ่งนะฮะ เนี่ยซึ่งจะอยู่ติดกับห้องนอนห้องนี้เลยคุณผู้ชม ห้องใหญ่นะอันนี้ห้องใหญ่ ว้าว ข้างในแบบน่าอยู่มากนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ย เราทำเพิ่มได้อีกหลายหลังเลย ก็จ้างเจ้าของเดิมที่ทำได้ เพราะว่าเขาเป็นคนทำเอง นะครับ คิดเองออกแบบเองนะครับ แล้วก็ทำเองด้วยนะคุณผู้ชม ฉะนั้นไอเดียต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นอาจจะแปลกตานั้นก็มาจากเจ้าของนี่แหละครับ อ่า มุมตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ มีห้องน้ำในตัว ห้องก็ใหญ่ๆเลย ถ้าทำกิจการก็เราก็เปิดประมาณนี้แหละ นะครับ ที่เป็นสไตล์ห้องพักนะฮะ ไม่ต้องใหญ่มากคุณผู้ชม แล้วก็ไม่ต้องเล็กจนเกินไปนะครับ อันนี้ห้องไซส์นี้เนี่ยเท่ากับขนาดคอนโด ได้เลยนะ ห้องในคอนโดเลยนะครับ แต่ก็ เน้นนะว่า ความสงบกับธรรมชาตินะครับ ซึ่งธรรมชาติลักษณะนี้นะครับ เราไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ หรือที่จัดแต่งเอง ก็ไม่ได้ง่ายเช่นกันนะครับ ฉะนั้นต้องอาศัยความใส่ใจนะฮะ คิดอยู่ตลอดเวลาสร้างนะครับ คิดไปด้วยทำไปด้วยนะครับ ไอเดียต้องดีมากๆนะ ถึงจะทำได้ขนาดนี้ เนี่ยในแต่ละบานของตัวหน้าต่างของเขานะครับ ก็จะได้รับวิวที่แตกต่างกันไป นะครับ ทุกทุกส่วนของตัวบ้านนั้นแฝงไปด้วยแนวต้นไม้ใหญ่นะครับ แนวสวนสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือในส่วนของตัวชั้นเดียวนะครับ เราต่อเนื่องมาถ้าหากว่าเราเดินมาปุ๊บเราจะเจอเป็นบ้านสองชั้นนั่นคือส่วนแรกที่เราไปดูมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่สวนนะ เขาเรียกว่าต้นปาล์มหรือเปล่าคุณผู้ชม บรรยากาศตรงนี้ร่มรื่นมากนะครับ ได้ความเป็นธรรมชาติ จะเย็นทั้งวันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตัวต้นไม้ใหญ่พวกนี้เนี่ยจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกของตัวบ้าน ฉะนั้นช่วยบังแดดในช่วงบ่ายทำให้บ้านนั้นไม่ร้อนนะครับ สำหรับหลังต่อมาอันนี้เราจะไม่ได้ดูข้างในนะ แต่เราจะเห็นบริเวณด้านนอกนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นห้องเหมือนกันนะฮะ ใต้ถุนด้านล่างนั้นทำเป็นตัวบ่อสำหรับเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ทุกๆส่วนนั้นจัดส่วนไว้เรียบร้อยนะครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะคุณผู้ชมฝั่งขวามือของเรานั้นนอกเหนือจากตัวสระว่ายน้ำแล้วนะครับ ก็ยังมีเป็นทำออกมาลักษณะเป็นธารน้ำนะครับ ในส่วนตัวนะเลี้ยงพวกปลาคาร์ฟไว้เต็มเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยเราเดินมานะข้ามสะพานก็จะเป็นพื้นที่สวนหินนะครับมีทั้งน้ำทั้งหินทั้งสวนป่าเน้นคุณผู้ชมอย่างที่แจ้งไปนะครับชอบพวกต้นไม้ใหญ่นั้นไม่ควรพลาดเลยนะฮะพื้นที่ส่วนนี้ยังสร้างเพิ่มได้อีกนะถ้าทำกิจการนะครับนะอีกหลายหลังเลยนะครับโดยอ้างอิงตามส่วนที่เป็นบ่อปลาบ่อใหญ่ๆตรงกลางตรงนี้ได้นะครับ จริงๆพื้นที่หลังนี้ถ่ายยากมากเลยด้วยความที่พื้นที่เขาใหญ่ด้วย อ่ะให้คุณผู้ชมลองเดาค่าใช้จ่ายจัดสวนสองไร่สองงานเนี่ยเรียกได้ว่าจัดสวนเต็มหมดนะแล้วดูต้นไม้แต่ละต้นเป็นต้นไม้มีค่าทั้งนั้นนะครับ อ่านี่ก็เดินวนไปถึงด้านหน้าเลยคุณผู้ชม สนใจนะครับนัดชมได้ทุกวันสำหรับหลังนี้นะนัดล่วงหน้าสักวันสองวันนะคุณผู้ชม ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับบ้านสวยๆ